สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับผม เมื่อกี้ผมได้ไปอัปเดตพื้นที่ด้านหลัง ทำคลิปแล้วก็นึกได้ว่า มีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าพี่เน่งจำได้ไหมว่าแม่คำใสน่ะเคยบอกอยู่ในความฝัน ว่าแม่คำใสน่ะเคยฝันว่าเห็น ตรงนี้ก็คือตรงร้านของแม่คำใสนี่แหละ แกบอกว่าเป็นถนนสีทองยาวไปข้างหลังไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ เอฟ ซี ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แกฝันตั้งแต่ช่วง ผมว่าน่าจะประมาณหนึ่งปีแล้วแหละนะฮะตอนนั้นน่าจะประมาณหนึ่งปี แกบอกว่าแกฝันเห็นถนนเข้าไปข้างหลังนะฮะ ถนนสีทองไปข้างหลัง ซึ่ง วันก่อนเนี่ยผมก็ใช้เชือกฟางสีสีเหลืองนะ เอฟ ซี ในการผูก ในการผูกเส้นตรงนี้เนี่ยไปด้านหลัง เนี่ยฮะ เชือกฟาง ตรงนี้ฮะ ผูกสีแดงมาเรื่อยๆแต่ว่าด้านหน้าใช้สีเหลือง ก็ขนลุกขนลุกอยู่ ไม่น่าเชื่อว่าจะตรงกัน เป็นความฝันที่มีมาก่อนประมาณหนึ่งปีในตอนนั้นแม่คำใสฝันนะฮะ อ่า ผมจำไม่ได้ว่าเป็นคลิปอะไรพยายามที่จะกลับเข้าไปดูไปค้นดูว่าเอ๊ะเป็นคลิปอะไร ก็หาไม่เจอ ค้นคำว่าแม่คำใส ก็เป็นอีกหนึ่ง เรื่องเล่าแล้วกัน เอฟ ซี อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มันพอเหมาะพอเจาะกันแล้วกัน เอฟ ซี แกฝันว่าเห็น ถนนตรงบ้านของแม่คำใสนี่แหละ ร้านของแม่คำใสเนี่ย ยาวไปถึงด้านหลัง ก็ถนนก็จะประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ เป็นช่องว่างนี่ นี่ยาวไปถึงข้างหลังเนี่ยแหละครับ ถนนยาวเลย แต่กำแพงนี้ต้องเอาออกไป พาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาดู ซึ่งเราก็ได้ปรับพื้นที่ แล้วนะครับในบางส่วน ก็ยังไม่เสร็จดีนะฮะยังไม่เสร็จดีตอนนี้ก็เป็นที่โล่งๆเลย เอฟ ซี โล่งๆ สระน้ำนี่ก็ หายไปแล้วนะครับสระน้ำนี่ก็หายไปแล้ว คิดว่าเดี๋ยวคง เอารถมาปรับพื้นที่อีกรอบหนึ่งนะฮะให้มันเรียบๆนะฮะให้เรียบๆก็เป็นพื้นที่โล่งเลย เอฟ ซี โล่ง นี่ฮะ แนวถนนจะอยู่อย่างนี้ เอฟ ซี นี่เห็นไหมครับ เมื่อวานที่คุยกับป้าแตน ในเรื่องการย้ายกำแพงเข้าไปข้างๆก็จะขยับเข้าไปส่วนของผมเนี่ยสามเมตรตรงนี้คือพอดีละ เอฟ ซี เห็นไหมครับสามเมตร ก็จะไม่ถึงตรง ล้อยางนะฮะ ตรงล้อยางเนี่ยไม่ถึงจะประมาณเลยมาประมาณห้าสิบเซน ก็ทางก็จะเข้าอย่างนี้เลย ทางอย่างนี้ เอฟ ซี มาประมาณนี้ เนี่ย ทางก็จะเข้ามาเรื่อยๆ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 ยาวไปเห็นไหมครับ ไปถึงข้างหลังนู่น เป็นแนวตรงกลาง ตอนนี้ก็สระ ไปหมดแล้ว เอฟ ซี สระไปหมดแล้ว ก็เหลือเกลี่ยเกลี่ยให้เรียบๆนะฮะ เอฟ ซี เกลี่ยให้เรียบๆแล้วก็ ทำเป็นแบบว่าเป็นแนวทางเข้าไปด้านในนะครับ ตอนนี้โล่งหมดแล้ว เมื่อวานผมก็บอกป้าแตนก่อนเดินทางอยู่นะว่าป้าแตนก็อัปเดตให้ เอฟ ซี ดูหน่อยนะ สงสัย เมื่อวาน เลิกตอนดึกใน เอฟ ซี ก็คือ เอ่อไม่มีไม่ไม่ทันมีเวลา ก็เลยไม่ได้อัปเดตให้ เอฟ ซี ได้เห็น เช้านี้ผมก็เลยอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้เห็นฮะ ก็จะเป็นแนวทางเป็นประมาณนี้ เข้าไป เห็นไหมครับ โล่งแล้ว เคลียร์โล่งเลย อันนี้ก็จะเป็น ถนนตรงกลางมาอย่างนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกนะฮะ สิบล็อก ส่วนนี้ก็เป็นของพี่แอนนี่ของพี่แอน อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ หลายคน มีความสงสัย เกี่ยวกับเรื่องขอนไม้ใน เอฟ ซี ไม่ใช่สงสัยสิ คือมีความถ้าพี่เน่งเนี่ยทำการ ทำอะไรเกี่ยวกับสระเนี่ย ก็อยากให้นำขอนไม้ นำขึ้นมาด้วยไม่อยากให้ทิ้งไว้ข้างล่าง เอาขึ้นมาแล้วนะ เอฟ ซี เพื่อความสบายใจนะครับ เป็นขอนไม้ที่มีความ ยาวนะ ยาวเนี่ยยาวเลยแหละ แล้วก็น่าจะเป็นขอนไม้เก่า เข้าลงสระนะครับ เก็บให้เรียบร้อยแล้วนะ เอฟ ซี ขนขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องกังวลนะฮะว่า จะมีขอนไม้อะไรอยู่ข้างในนะครับผม ถมผมก็ได้จุดธูป เรียบร้อย จุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ สัตว์ สัตว์ต่างๆที่ได้อาศัยบ่อน้ำว่า ขออนุญาต เคลียร์บ่อนะเพราะว่าเพื่อการพัฒนาต่อไปข้างหน้านะครับ ก็ได้จุดธูปบอก เจ้าที่ต่างๆไว้ สิ คือต่อไปแล้วก็จะ มีการเคลียร์ตรงนี้ออกนะฮะ เคลียร์ต้นไม้ที่อยู่ระหว่าง ตรงกลางนี่ก็จะเอาออกนะครับ ต้นไม้นี้ออก แล้วก็ปรับให้เกลี่ยให้เสมอเสมอกัน เราเดินไปดูนะครับ วันนี้ผมก็จะไปสั่งเสา เสาเป็นเสาเล็กๆเอาไว้ปักหมุดนะครับ ประมาณเท่ากับเสาเดิมนี่แหละ เสาเดิมคือเสาประมาณไหนคือเสาประมาณนี้ เอฟ ซี วันนี้ผมฮะ ประมาณนี้ ประมาณห้าสิบกว่ากว่าต้นนะ เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวกันในร่มดีกว่า ให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะวันนี้ผมมาถ่ายอัปเดตให้ดู ก็ ซีนี่ โล่งไปเลยนะฮะ วันนี้ก็จะไปสั่งเสา ปูนนะครับ มีความสูงไม่สูงมากประมาณ เท่าที่ผมบอกนั่นแหละเมื่อกี้ ประมาณห้าสิบกว่าต้น เอามาเผื่อ ทำเป็นแนวยาว ตามทางเนี่ย เอฟ ซี ผมจะเอามาขั้นนะ เอฟ ซี เนี่ย เสาห้าสิบต้น จะปักจากข้างหน้าเลย เป็นแนวเขตมาถึงข้างหลัง เป็นแนวเขตมาด้านซ้ายกับขวานะครับห้าสิบต้นให้เป็นระยะระยะประมาณ สิบเมตรต่อต้นประมาณนี้ ประมาณสิบเมตรต่อต้น ให้ให้เห็นเป็นแนว ต้นหนึ่งก็ประมาณต้นละ แปดสิบบาทครับแปดสิบบาท ก็พอเราเกลี่ยพื้นที่เสร็จเกลี่ยพื้นที่เสร็จ วันสองวันนี่แหละ เอฟ ซี วันสองวันเนี่ย ก็จะทำการปัก ปักแนว ของถนนก่อน พอปักแนวของถนนเสร็จ เราก็ค่อยมาปักแนวของแต่ละ สัดส่วนนะครับเขาเรียกว่าแบ่งตามสัดส่วน ยังไม่ใช่แบ่งแบ่งที่ดินนะ เอฟ ซี เขาเรียกว่าแบ่ง ตามส่วน ของ คนที่ ติดจองมาใน เอฟ ซี นี่ฮะโล่งเลย อันนี้ของพี่แอนนะของพี่แอน ของพี่แอนมองไปก็จะเป็นบ้านลุงพอดีแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นสระเดิม เรียบร้อยแล้วนะ เอฟ ซี บ้านผมก็อยู่ตรงนั้น บ้านสวนผัก นี่ฮะโล่งเลย อันนี้ไม่ต้องห่วงนะ เอฟ ซี ตรง มี ก้อนหงก้อนหินคูๆคาๆเนี่ย เดี๋ยวเคลียร์ให้นะครับเดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเราจะเคลียร์ ตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้ไปก่อนตอนนี้ถมสระไปแล้ว ก็ ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ ร้านก๋วยเตี๋ยว สมพรปากนะ เอฟ ซี ใกล้ร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปาก เรียบร้อยนะครับไปแล้วเรียบร้อย อัปเดตให้ดูประมาณนี้นะ เอฟ ซี
สู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ ย